อยากจะพัฒนาตัวเองเริ่มต้นจากอะไรดี ผมอยากจะบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะอะไรเหรอครับ วันนี้ครับแต่ละคนน่ะติดแต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน คนบางคนนะครับอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเงิน คนบางคนครับอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของเป้าหมาย คนบางคนอาจจะอยากพัฒนาตัวเองในเรื่องของอารมณ์ คนบางคนอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ สิ่งนี้นะครับผมอยากจะให้คลิปนี้เป็นเครื่องเตือนใจหลายๆคนครับว่าบางทีเวลาคุณกำลังเลือกเสพคอนเทนต์อะไรอยู่ หรือคุณกำลังลงคลาสออนไลน์เพื่อจะไปเรียนอะไรอยู่ ไม่ใช่การลงไปเรียนเพราะว่าเอ๊ะโปรมันดีจังเลยแล้วก็เรียนตามเขาไป หรือไม่ใช่เพราะเอ๊ะฉันอยากพัฒนาตัวเองแบบนี้เพราะสังคมส่วนใหญ่ตอนนี้ไปเรียนกับคนคนนี้กัน หรือเพราะเอ๊ะฉันจะไปเรียนเพราะฉันจะได้ดูดีว่าฉันไปลงคลาสคนคนนี้มา ไม่ใช่ครับไม่จริงเลยครับ ผมไม่อยากให้คุณเป็นคนกลุ่มนั้นที่เลือกพัฒนาตัวเองเพราะตามกระแสอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะทุกคนบอกให้อ่าน อย่าเป็นคนคนนั้นครับ แต่ลองเลือกดูครับ ที่จะเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองก่อนไหม ว่าจริงๆเราต้องการอะไรคำถามนี้ผมเลยอยากจะถามคุณที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ครับว่า แล้วจริงๆชีวิตของคุณตอนนี้ ต้องการเรื่องอะไร มากที่สุดครับ ถ้าคุณตอบคำตอบนี้ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ผมยินดีด้วยเพราะนั่นคือเรื่องที่คุณต้องพัฒนาตัวเอง และถ้าคุณยังตอบไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่รู้ แต่มันแปลว่าคุณยังไม่ได้ให้เวลาตัวเองได้คิดใคร่ครวญกับตัวเองมากเพียงพอครับ จัดเวลากับตัวเองครับ ถามตัวเองหน่อย จริงๆจังๆเลยว่า ฉันต้องพัฒนาเรื่องอะไรหรอ ถ้ามันมีแค่หนึ่งเรื่องที่ฉันพัฒนาได้แล้วชีวิตฉันจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรหรอ ให้คลิปนี้นะครับเป็นหนึ่งคลิปที่สะท้อน ให้คุณได้ถามตัวเองดูครับ ว่าสุดท้ายแล้วคุณอยากจะพัฒนาเรื่องอะไรกันแน่ครับ แล้วถ้าคุณเจอสิ่งนั้น เจาะไปที่สิ่งนั้น มีโฟกัสไปที่สิ่งนั้น อย่าให้เสียงรอบข้างมาขัดคุณ สะดุดคุณ ให้เวลาตัวเอง ให้เวลาตัวเอง ให้เวลาตัวเองครับ ถ้าใครก็แล้วแต่ยังมีคำถามว่าเราควรเริ่มต้นพัฒนาตัวเองจากอะไรก่อน สิ่งเดียวที่ผมขอแนะนำเลยครับ หยุดหาคำตอบจากภายนอก แล้วเริ่มใคร่ครวญกับตัวเอง ว่าอะไรกันแน่ครับ คือสิ่งที่คุณอยากจะได้จริงๆ แล้วพัฒนาไปที่สิ่งนั้นครับ ถ้าคุณอยากได้การเงิน คุณก็ต้องพัฒนาเรื่องการเงินสิ ถ้าคุณอยากได้ความรักที่ดี คุณก็ต้องพัฒนาเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีสิ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาเรื่องการจัดการอารมณ์ ก็ลงลึกไปเรื่องของการจัดการอารมณ์สิ คุณเห็นไหมครับคำตอบนั้นมันจะตอบได้ก็ต่อเมื่อคุณตอบตัวเอง และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ Life Enricher เราเชื่อครับ ผมไม่ใช่คนที่มีคำตอบให้คุณทุกคน แต่ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้ต่างหากครับ คือคนที่มีคำตอบให้กับตัวคุณเอง ผมขอเป็นแค่กระจกสะท้อนให้คุณครับ ผมมีคำถามครับ คุณอยากจะพัฒนาเรื่องอะไรมากที่สุดในชีวิตของคุณตอนนี้ครับ พิมพ์ลงมาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ